พร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้กับโยธวาทิตโรงเรียนนวมินทราชินูทิศสวนกุหลาบวิทยาลัยจังหวัดสมุทรปราการ สีสันสวยงามทีเดียว ลองติดตามนะครับว่าเขาจะเฉลยว่ามือของเขาเนี่ยนอกจากสร้างสรรค์แล้วสามารถทำลายล้างได้เขาจะทำลายล้างอย่างไรนะครับอย่างไร
เข้าสู่สนามแล้ว คนก็ อยากให้ ตั้งใจพักผ่อน นี้ก็อยู่ในช่วงของการ จัดเตรียมสนามการประกวดต่อนะครับ ตอนนี้ทางกอง น้องๆทีมงานสตาฟนะครับ ได้ทำเตรียมตัว ฝากส่งให้กับผู้ชมนะครับ เรามาชมพร้อมๆกันครับว่าน้องๆจะนำเสนออะไรให้เราชมกันนะครับ รอบชิงชนะเลิศนะครับด้านหน้านี้ก็จะเป็น
ขอเสียงปรบมือให้พวกเขาอีกสักครั้งนะครับ
สตาร์นะครับ ของโรงเรียน วันนี้ผมขอมอบหนังแดงไว้ให้กับน้องๆทุกท่านนะครับขอให้น้องๆ โชคดีครับ
วงโยธวาทิตโรงเรียนนวมินทราชินูทิศสมบูรณาวิทยาลัยจังหวัดสมุทรปราการครับ Gift of Cat ครับ โอ้ นะครับ ทำลายล้างตัวเอง อันนี้ก็เป็นคอนเซปต์นะครับใช้ธงสีสวยมากนะครับขึ้นไฟ เอาละครับเวลายังเดินต่อไปใช้ตอนนี้ยังเหลือเวลาอีก6นาทีครับในการเคลื่อนย้ายอุปกรณ์ทุกอย่างออกจากบริเวณสนามการประกวดนะครับ ค่อยๆเข็นนะครับ มีเวลาเหลือเยอะครับ ระหว่างเปลี่ยนฟอร์มจากชุดสีดำวันนี้เป็นชุดสีขาว
ให้หมดนะครับเพื่อที่จะหยุดเวลาครับ การวางแผนต่างๆต้องถูก วางแผนมาเป็นอย่างดีนะครับ เป็นอย่างไรเป็นอย่างไรเอาแล้วครับ
หยุดเวลาที่ 12 นาที 32.91 วินาทีครับ
ครับผม
เหลืออีก 1 ทีม